องทางในการขายนะคะ อาจจะมีหน้าร้าน อาจจะมีการตลาดแบบออนไลน์นะคะ ที่เราสามารถซื้อพรบซื้อประกันได้ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ เขาต้องซื้อราคาเต็ม ใช่ไหมคะ เขาต้องซื้อราคาเต็มนะคะ แต่ทีนี้เราจะทำยังไง เราแนะนำให้คนนะคะมาซื้อประกันได้ราคาถูกค่ะ เรากำลังสร้างองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคในการซื้อประกันรถยนต์แล้วก็พรบค่ะ เพราะถามว่าทำไมคนในองค์กรเหล่านี้ค่ะ เขาจะซื้อประกันรถแล้วก็พรบได้ในราคาส่วนลด นะคะ เขาซื้อรถทุกคนเห็นเครือข่ายไหมคะ เขาไม่ได้เก็บเอาไว้คนเดียวหรอกค่ะ เขาไปบอกต่อแนะนำญาติพี่น้องของเขาค่ะ ให้มารู้จักธุรกิจนี้ ให้ซื้อประกันได้ในราคาส่วนลด เห็นไหมคะ ประกันส่งไปหาผู้บริโภคเหมือนกันนะคะ แต่มันจะไปที่ไหนล่ะ ถ้าวันนี้เขาซื้อราคาเต็มเรียนเชื่อว่า คนส่วนใหญ่นะ โดยเฉพาะเราสังเกตก็ได้เนาะว่าวันนี้ถ้าเกิดใครติดตามข่าวนะคะ เราเคยสงสัยไหมคะว่าเราซื้อของจาก Lazada จาก Shopee จาก TikTok ของส่วนใหญ่เป็นของมาจากประเทศอะไรคะ ที่ประเทศจีนคะ
มันราคาถูกค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะมันราคาถูก วันนี้นะคะลินบอกเลยนะคะ พฤติกรรมการบริโภคของคนส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเปรียบเทียบจริงไหมคะ